พี่ก็จะยกตัวอย่างให้เด็กฟังทุกครั้งว่า พี่ในฐานะที่พี่มีหน้าที่มีตำแหน่งที่สูงที่สุด พี่ก็ต้องเคารพเขา
ค่ะ
ต้อง respect เขาเช่นกันนะคะ respect ไม่ได้แปลว่าต้องกราบการต้องคลานเข่าไม่ใช่ แต่ว่าเราต้องรู้ว่า เช่น สมมุติวันนี้เราคุยโปรเจกต์กันนะพี่เนี่ยเป็น just คนหนึ่งที่เข้าไปเพื่อฟังว่าโปรเจกต์รีวิวเป็นยังไงแต่พี่ต้องให้เกียรติคนที่เป็น
ค่ะ
project manager การตัดสินใจไม่ใช่การตัดสินใจของพี่นะคะ แต่ decision ของทั้งกลุ่มพี่มีแค่หนึ่งโหวตเหมือนกัน
อา
นะคะ และสุดท้ายเนี่ยเรื่องเนี้ยจะสรุปยังไงมันอยู่ที่ meeting แล้วคนที่ตัดสินใจคือ project manager ไม่ใช่พี่ อันนี้คือ respect ที่ต้องมี
โอ้ respect อันนี้ชัดเจนมากๆเลย
อ่าแต่สมมุติว่าสุดท้ายแล้วเขาต้องการให้พี่ช่วย consult พี่สามารถให้ความคิดเห็นได้ แต่ว่าไม่ใช่พี่เป็นคนสั่งเขา
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ต้องเรียนรู้แล้วสอนตัวเองอยู่ตลอดก็คือ ฟังเยอะๆ ทุกวันนี้ก็ต้องฝึกที่จะฟัง